พี่กั้งครับมีชุดคำถามที่13กับ15ครับพี่กั้งเลือกอะไรครับ
13ค่ะ
13ครับผมเหลือ15ไว้ให้พี่นะครับสำหรับชุดคำถามชุดที่13นะครับพี่กั้งตรวจสอบชุดคำถามตัวเองได้โดยการดูที่หัวสไลด์นะครับเขียนว่าวัดละร้อย เลข13ตามมานะครับกติกามีอยู่ว่าเกมวัดละร้อยนะครับดูรูปภาพแล้วบอกชื่อสถานที่นั้นทายถูกรับไปเลยภาพละ100บาทนะครับผมพี่กั้งมีอยู่2ตัวช่วยก็คือถามใครก็ได้หรือตอบได้2ครั้งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะตอบครูจะเปิดรูปภาพให้นะ2เปิดให้ฟรี2หมายเลขนะครับและหลังจากนั้นพี่กั้งจะเปิดอีกกี่เลขก็ได้แต่ว่าคิดตังค์หมายเลขละ10บาทนะครับนะพี่กั้งเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะตอบได้นะครับวัดละร้อยข้อที่1ที่นี่วัดอะไร
เอา45ค่ะ
45ครับผม ไม่ตอบเลยเหรอ
สาม
เฮ้ยต้องมาเหนือเมฆนี่มาเหนือเมฆดิโอ้อ่ะต่อครับ
ยังค่ะยังไม่ 30ค่ะ
30ครับ
อุ้ยหมวกเหลือง
หมวกเหลืองอ่ะ
กองแดง
หญิงดีกว่าหญิงทำหน้าสงสัยหญิงคิดว่า รู้ไหม
ค่ะ
หญิงรู้อ่ะหญิงรู้
คิดว่า
อ่ะ กั้งวิเคราะห์ครับกั้ง
มันเป็นกรง เป็นประตูน่าจะเป็นประตู มีห้ากองแดงมาเสื้อสีฟ้า โอ้ my god
โดน10 บาทโดน
เหลืองมีเทพราช
อ่
จระเข้ใหญ่แล้วก็หนองค้อ บางกระเจ็ด
บางกระเจ็ดก็ใช่ เดี๋ยวถามคนจีเนียสดีกว่าช่วงพี่กั้งวิเคราะห์อยู่คนจีเนียสสิริรู้ไหมสิริที่นี่ที่ไหน
อ๋อรู้แล้วค่ะรู้แล้ว
นั่นนะ <laughs> เอาไว้กั้งไว้โดนกดดันเราถามคนอื่นเพื่อให้พี่กั้งผ่อนคลายหรือให้กดดันกว่าเดิมก็ไม่รู้นะเนี่ยเอาจีเนียสอีกคนหนึ่งก็ได้คุณณัฐลิการู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
กั้งเอ้ย10 บาทอะมาเอามา10 บาทให้ยืม10 บาท40ครับผม โอ้เปิดภาพนี้ก็รู้สิเนี่ย นี่ รู้ว่าอะไรวะไม่เห็นมีอะไร
อ๋อรู้แล้วค่ะ
อ้าว
ตอบได้ยังค่ะ
เอ้ยจริงป่ะอ้าวเห็นอะไรอะอยากจะตอบอะเห็นอะไร
เป็นเด็กเต้นอยู่หน้ากองเด็กเสื้อสีแดง
เด็กเสื้อสีแดง
เต้นอยู่หน้ากอง แล้วก็
โอเค
นะคะแล้วก็ทีมงานอยู่ข้างหลัง
ทีมงานอยู่ข้างหลัง อ่ะตอบเลยแล้วกันที่นี่คือวัด
จระเข้ใหญ่ค่ะ
จระเข้ใหญ่ครับผมมาดูกันครับวัดจระเข้ใหญ่เป็นคำตอบที่ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยัน
หลังจากที่ยืนยันคำตอบจะเปลี่ยนคำตอบไม่ได้นะครับยืนยันแล้วนะครับและวัดจระเข้ใหญ่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง แน่เสียดายพี่กั้งถ้าเปิดเจอแถวแถวหัวคนนี่พี่กั้งแบบ ปะโป๊ะปะเลยนะ ไม่ต้องเสีย10 บาทแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่กั้งมีโอกาสได้10 บาทคืนอยู่ก็คือเปิดรูปเดียวเจอแล้วก็ตอบได้เลยนะมีเด็กมัดจุกจริงๆด้วยนะครับเขาบอกว่าคนมัดจุกทั้งหลายเนี่ย มักจะเป็นคนหน้าตาดีนะครับบอก ต่อไปครับข้อที่2ครับที่นี่วัดอะไร
43ค่ะ
43ครับผมเปิดครับ โอ้อยากได้10 บาทคืนไหม
ตอบเลยค่ะ
ฮะ
ตอบเลยค่ะ
เดี๋ยว <laughs> ตอบเลย อยากได้10 บาทคืน วิเคราะห์หน่อย
อันนี้จะเป็นดูจากพื้นหลังแล้วครูน่าจะมีครูคนเดียวภาพนี้
ครูทำอะไร
เพราะว่ามีไมค์ยืนพูดค่ะแบบ
อ๋อโอ้โหจำเหตุการณ์ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
สภาพบรรยากาศวัดวันนี้
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีวัดอะไรอยู่ในใจกี่วัด
วัดเดียวค่ะ
วัดเดียวเลยเหรอ โอ้โหจีเนียสโอเคตอบเลยแล้วกันครับที่นี่วัด
จุกก็เจอค่ะ
และวัดจุกกระเชอยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
ถ้าพี่กั้งถูกข้อนี้พี่กั้งจะได้10 บาทที่ยืมไปคืนนะครับ จะไม่เสียสักบาทนะครับ วัดจุกกระเชอเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้โห ลบออกไป10 บาทโอเคนะครับอันนี้พี่กั้งบอกครูยืนอยู่คนเดียวกำลังรีวิวสถานที่อยู่นะครับเพราะมีกล้องมีไมค์เอ้ยถ้ามีไมค์ต้องมีกล้องนะครับ นี่และตอนนี้ครูใช้ DJI Osmo Pocket ถ่ายอยู่นะครับเป็นกล้องเล็กโอเคนะครับที่นี่วัดจุกกระเชอนะครับพี่กั้งทำไปแล้ว2ข้อ200 บาทนะครับแล้วก็ได้10 บาทที่ยืมคืนไปด้วยนะครับมาดูข้อที่3ของพี่กั้งครับ ที่นี่วัดอะไร เดี๋ยวไอหญิงเหมือนนั่งดูโทรทัศน์เลยหญิงเหมือนนั่งดูละครอะไรสักอย่าง <laughs> เออดีไว้ดีไว้โอเคโอเคแจ๋วแจ๋ว
น้องมาเชียร์พี่เหรอ
น้องหญิงเข้ามาเชียร์พี่กั้ง <laughs> พี่กั้งวิเคราะห์พี่กั้งเปิดภาพครับ
29แล้วกันค่ะเดี๋ยวมันเกิดหญิง
เอ้ยเมื่อไหร่เนี่ยอ๋อเหรอ
29พฤษภาค่ะ
อ๋อไอที่เขาสั่งส่งค่าส้มตำมาให้แล้วไม่ได้ตำกันนะ ยิบแล้วไปซื้อเครื่องครัวหลักหมื่นนะ โอเคครับ29 พฤษภาครับเปิดครับเรียบร้อยกั้ง
จะดำจำจำออกกระบี่อยู่อีกวัดหนึ่งเพราะวัดจุกเจอไปแล้วก็น่าจะเป็นวัดชากหมากปะ
คุณจะตอบภายในภาพเดียวเพื่อบวกไปอีก10
เอออันนี้
บาทไหม
ได้ค่ะตอบ
โอ้โหเอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โคตรโหด
มั่นใจ
มั่นใจอ่ะ วิเคราะห์หน่อย
เป็นโอใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งขบวนที่กว่าจะได้เดินนานมากเพราะว่าโดนดัน
โดนดัน
อันนี้คือเราหันหลังให้
ไม่ใช่หันหลังให้กล้องหรอกกล้องเอามาถ่ายข้างหลังเราเอง
นั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นที่จำได้นะคะก็ศึกษามาก็น่าจะเป็นภาพเป็นป่าเลย
อ๋อ
แล้วก็พระครูอยู่ตรงนี้
โอเค จะบอกว่าเป็นวัดที่มีป่าเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคตอบเลยครับ
ตอบวัดชากหมาก
วัดชากหมากยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
และวัดชากหมากเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้โหและพี่กั้งได้บวกไป10 บาทนะครับ เป็นจริงไหมวัดชากหมากวัดที่มีป่าเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้โหนี่ต้นไม้ล้วนๆเลยไม่รู้ว่าก็เรียกอะไรเขาปลูกมานานหรือยังนะครับ เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่หรือว่าเริ่มปลูกตอนที่มาสร้างวัดก็ไม่รู้นะเพราะว่าต้นไม้เขาร่มรื่นดีเนาะ แล้วเราไปช่วงหน้าฝนด้วยมันก็เลยทำให้ต้นไม้มันสวยมันเขียวมันแบบร่มรื่นน่าอยู่ไปหมดเลยต่อให้นางรำดันขนาดไหนเราก็ไม่รู้สึกว่ามันร้อนมันเหนื่อยนะ หรือเปล่าวะแล้วครูเดินเฉยๆครูยืนเดินเฉยๆครูเลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อย
หนูซบนะคะ
<laughs> โอเคนะครับพี่กั้งทำไปได้แล้ว3ข้อพร้อมกับบวกอีก10 บาทนะครับมีตุนอยู่แล้ว310 บาทนะครับมาดูข้อ4ของพี่กั้งครับวัดอะไร
เอา20นี่คือเลขนำโชคน้องคนเมื่อกี้นะคะ
น้องคนเมื่อกี้
เอา20ค่ะ
น้องคนเมื่อกี้เขาจีเนียสโดยสันดานเขาอยู่แล้วอย่าไปเทียบกับเขาเลย20ครับ
โอ้ตอบได้เลยค่ะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวคุณจะมาบวกเอา10 บาทจากผมอีกแล้วนี่
หนูตอบเลย
<laughs> มันบอกอะไรเนี่ยอ่ะแค่หัวหน้าผากคนกับไอ้ท้องฟ้าเนี่ย
ภาพนี้หนูสงสารน้องมากเพราะว่าเกิดการบูลลี่ขึ้นมา
บูลลี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีเตอร์กำลังหลับอยู่
โอ้โหเดี๋ยวคุณจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
และส่วน เพราะว่ามีรูปหนูภาพไหนมีรูปหนูหนูจำได้หมดเลย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็นั่งอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ครูเป็นคนทำครูยังจำไม่ได้เลยนะเนี่ยอ่ะโอเคตอบเลยแล้วกัน
วัดตลิ่งชันค่ะ
ที่นี่คืองานจากวัดตลิ่งชันที่ไปนั่งเรือเหรอโอเค
นั่งเรือ ใช่ค่ะภาพนี้คือนั่งเรืออยู่
ครับผมยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันคำตอบนะครับและวัดตลิ่งชันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้โหบวก20 บาทอ่ะบวกอีกนี่ครับเป็นงานที่แหมแกล้งน้องได้ลงคอ โอ้ภาพนี้ต้องจดจำไปชั่วชีวิตแล้วก็หาโอกาสเอาคืนให้ได้นะครับนะถ้าครูเป็นปีเตอร์นะ ครูจะแค้นฝังหุ่น
พี่กั้งสั่งครับพี่กั้งสั่งครับ
พี่กั้งสั่งใช่ไหมโอเค
สั่งอะไรเธอดูหน้าฉันหน้าฉันยังหัวอยู่เลย
<laughs> ไอ้พวกนี้แกล้งน้อง <laughs> และน้องแม่งมาพอดีนะวันนี้ <laughs> นะครับที่นี่วัดตลิ่งชันนะครับพี่กั้งทำไปได้4ข้อก็เป็น420 บาทครับผมโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะข้อ5ครับพี่กั้งที่นี่วัดอะไร
เอาเป็น44ค่ะ
44ครับ เรียบร้อยจบ
ตอบได้เลยไหมคะ
แล้วแต่คุณ
ตอบเลยค่ะ
พี่กั้งตอบว่า
วัดทองสำริดค่ะ
วัดทองสำริดครับผมทำไมคิดว่าวัดทองสำริด
เพราะว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแฟนลุงกบอะค่ะ
นักกบ
ช่วยเยอะนักกบอะค่ะ
แฟนนักกบ อ๋อแฟนนักกบโอ้โห แฟนนักกบนี่เขาเป็น FC เราอยู่ด้วยนะเขาติดตามเราทุกเทปเลยนะถ้าเรียกลุงกบนี่จบเลยนะ
นักกบค่ะนักกบ
<laughs> โอเคกั้งใครอยู่ข้างหลังอะกั้ง
แฟนค่ะแฟนมาช่วย
<laughs> ไม่ใช่ข้างหลังอะ ถอดเสื้อด้วยนะ
อ๋อพ่อค่ะพ่อ
<laughs> โอเคนะครับอันนี้เป็นแฟนนักกบเนาะนะแล้วคิดว่าที่นี่คือวัดอะไรนะ
ใช่ค่ะ ทองสำริดค่ะ
วัดทองสำริดถ้าพี่กั้งตอบถูกข้อนี้อีกกั้งจะได้บวกอีก30เลยเนี่ยบวกอีก10 บาทเป็น30เลยนะกั้งจะเวอร์เกินไปเปล่ากั้ง มันไม่น่าตอบได้นะวัดทองสำริดยืนยันคำตอบไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะยืนยัน
และ วัดทองสำริดเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง แจ๋วแจ๋ว ที่นี่วัดทองสำริดจริงๆด้วยนะครับในขณะที่เรากำลังแห่รอบโบสถ์เนาะโอ้โหแล้วโชคดีตรงเปิดเจอหน้าแฟนนักกบพอดีงานนี้เราได้โชเฟอร์รถ2แถวไปขับเฟอร์รารี่นะครับโอ้โหโอเควัดทองสำริดถูกต้องนะครับตอนนี้พี่กั้งทำมาแล้ว5ข้อ500 บาทบวกอีก30 บาทนะครับเป็น530 บาท จะได้มีคนได้เกินพันก็งานนี้แหละวะแต่ไม่แน่ไม่แน่ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่6ของพี่กั้งครับ
เอา30ค่ะ
30นะครับ วนเวียนอยู่แถวนี้ครับนี่รู้ถ้าตอบได้ให้มันรู้ไป
ตอบได้เลยไหมคะ
เอา
ตอบแล้ว
เดี๋ยว ดูออกหรือเปล่าอะไรนี่มันรูปอะไรอ่ะ
กองโอค่ะทีโอโอยืนคนเดียว
โอ้ยิงคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะเสื้อเหลือง
อ่ะโอ้รู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ยังไม่รู้เลยกันก็ไม่รู้ได้ไงอ่ะแอมถามแอมอ่ะสุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่จีเนียสเนี่ย แอมที่นี่ที่ไหนอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ
แน่แอมยังไม่รู้เลย ลีเอ้ยลีคิดว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ให้พูดเลยเหรอคะรู้ค่ะ
ไม่พูดไม่รู้ไม่รู้อ่ะรู้อ่ะรู้เดี๋ยวถามคนที่สิริบอกว่าอ่อนๆเหมือนกับน้องออมดีกว่าน้องวรรณสนันครับน้องวรรณสนันรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยอ้าวน้องออมน้องออมอยู่ไหมลูกน้องออมรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหทำไม
ช่วยพี่หน่อยดี
พี่กั้งรู้อะโอเคตอบเลยกั้ง
วัดเทพราชค่ะ
วัดเทพราชยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
และวัดเทพราชของพี่กั้งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องอุ้ยอู้เจ๋งแท้วะ คุณมัน เบิด
ไปทำบุญวัดเดียวกับสิริค่ะ
อะไร มาดูกันเอ้ยมีเงาอยู่ตามมาด้วยข้างหลังว่าโอ้
นี่ไงน้องก้าว
มีน้องก้าวมาอยู่ข้างหลังโอ้ด้วยนะครับโอเคถูกต้องนะครับวัดนี้วัดเทพราชพี่กั้งตอนนี้ทำแล้ว6ข้อได้ไป600บาทบวกกับโบนัสอีก40เป็น640บาท มีคนเกินพันแน่นอน ต่อไปครับข้อที่7ครับที่นี่วัดอะไร
เอาเป็น55แล้วกันค่ะหัวเราะ
โอ้
ตอบค่ะ หนูว่าใช่
เกินไปเกินไป อ่ะรู้แล้วใช่ไหม ถามน้องแก้มเกตรู้ไหมที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหแก้มเกต เป็นตากล้องเลยนะเนี่ย พัดเอ้ยพัดรู้ไหมที่นี่ที่ไหนลูก
อันนี้ไม่แน่ใจอะครับ
ไม่เป็นไรนะครับอ่ะกั้งตอบเลยแล้วกัน ที่นี่วัดอะไร
บางกระเจ็ดค่ะ
วัดบางกระเจ็ดทำไมถึงคิดว่าที่นี่เป็นวัดบางกระเจ็ดครับเห็นแค่เนี้ยเห็นแค่เนี้ย
เพราะว่าป้าคนนี้เขามาเต้นข้างหน้าหนู
อ๋อจำเสื้อได้จำกลิ่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
Social distancing
อ๋อตอนนั้นต้องห่างไว้ก่อนใช่ไหม
หนูใส่รองเท้าคู่โปรดหนูไปด้วยงานนี้ไม่งั้นจะจำไม่ได้
รองเท้าคู่โปรดอ๋อโอเคอ่ะตอบวัดบางกระเจ็ดยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
และวัดบางกระเจ็ดเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง แจ๋วว่ะ ตอนนี้พี่กั้งทำไปแล้ว7ข้อ700บาทบวกกับโบนัสอีก50บาทนะครับผมเป็น750บาทนะครับ อาจจะเป็นคนแรกที่ได้เกินพันป้าคนนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับ ขนาดพวกเราเดินไปเต้นไปยังหอบเลยแต่ป้าคนนี้ไม่หยุดครับเต้นตลอดทุกเพลง เต้นประชันกั้งทุกเพลงนะครับจนกั้งต้องยอมแพ้ไปเองนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งในความทรงจำของพวกเราเนาะโอเคนะครับวัดบางกระเจ็ดถูกต้องนะครับและข้อต่อไปของพี่กั้งนะครับข้อ8ครับ ที่นี่วัดอะไร
41ค่ะ
41ครับ อย่าบอกว่าตอบเลย
ตอบค่ะ
<laughs> พีรู้ไหม
เธอมีเธออยู่ในนี้นะพี่
โอ้โหพีไม่รู้อ่ะพีไม่รู้แล้วกั้งจะตอบเลยได้ไงออมน้องออมรู้ไหมลูกที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ออมไม่ออมก็อยู่ในภาพเซตนี้นะจริงๆออมก็เป็นบุคคลเป็นกลุ่มที่อยู่ในภาพเซตนี้ออมน่ารู้ พัดคิดว่ารู้ไหมพัด
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ครับ โอเคตอบเลยไหม ตอบเลยได้อีก10 บาทโอ้โหกั้งเลย
ตอบเลยค่ะ
เขียนจนขี้เกียจเขียนแล้วเนี่ย เอาครับพี่กั้งตอบว่าที่นี่คืองานที่วัด
ห้วยปราบ
ห้วยปราบครับผมยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
อ๋อเป็นบ้านงานด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับและวัดห้วยปราบเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้ยพูดคำว่าถูกจนเมื่อยแล้วตอนนี้ นี่ครับเขาบอกว่ามีพี่พีด้วยนะครับนี่พี่พีอยู่ฝั่งนี้ครับผม อันนี้พี่เพลงอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะที่ครูเอาภาพนี้มาให้ดูเพราะว่าเดาว่าพวกเราชอบเปิดตรงกลางแน่นอนครูก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดมาแล้วไม่เจออะไรพวกเราก็ต้องเหวอไปแน่นอน แต่ไปโดนพี่กั้งพอดีครับพี่กั้งก็เลยไม่เหวอครับ สมชื่อกรุ๊ปออฟเดตจริงๆกรุ๊ปนี้เหลือแต่แบบ genius genius โอเคที่นี่งานที่วัดห้วยปราบนะครับนะตอนนี้พี่กั้งทำมาแล้ว8ข้อ800บาทบวกกับโบนัสอีก60บาท เกินไปไม่น่าท้าเขาเลยว่าถ้าตอบภายในภาพเดียวจะเพิ่มให้อีก10บาท <laughs> เอาละครับข้อ9ครับที่นี่วัดอะไร
เอา54ค่ะ
54นะครับ พี่กั้งจะไม่ซ้ำอันเดิมไม่ค่อยซ้ำอันเดิมเท่าไหร่นะครับก็จะวนไปเรื่อย54อย่าบอกนะตอบได้เลยนะ
ตอบได้ค่ะ อันนี้จะเป็นคนดังกำลังยืนปรับโกโบอยู่ค่ะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเห็นแค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
อ้าว ในเมื่อใบ้ขนาดนี้แหละต้องถามเจ้าตัวเขา แอมคิดว่ารู้ไหมว่าที่นี่วัดไหน
ไม่รู้ค่ะ
น่ะเจ้าตัวยังไม่รู้เลย โอ้ดีกว่าโอ้เผื่อเป็นแขนของโอ้โอ้คิดว่าที่นี่ที่ไหนคิดว่ารู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อาลีจีเนียสอย่างลีนี่ไม่มีทางพลาดลีรู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
เอา ขวัญฤทัยหญิงรู้ไหมที่นี่ที่ไหนรู้ไหม
เดี๋ยวหนูขอพูดหน่อยนะคะครูที่รูปเนี้ยเอาตรงปะ จริงๆดูไม่ออกเลยนะว่าคืออะไรแล้ววิวข้างหลังนี้เบลอร์มากค่ะจริงใช้อะไรดูตา
<laughs> ใช้ตู้เย็นดูเหมือนแอม <laughs>
เปิดโปเนี่ย
เนี่ย แล้วท้าถูกคนด้วยนะทำไมเปิดภาพเดียวแล้วให้บวกเพิ่มเนี่ยเมื่อกี้ไอหลีคุณยังไม่กล้าท้ามาเลยถ้ามึงตอบโดนภาพเดียวเนี่ยบวกเพิ่มให้ กูเสียตังค์เยอะเลยเนี่ยตอนนี้ ปวดหัวแล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่ครูหนูจะบอกว่าทริคครูอะในการเอาภาพมาวางอะมันไม่ง่ายเพราะว่า มันจะแบบรายละเอียดใช่ไหมแต่พอดูน้องๆคนอื่นเล่นแล้วอะมันจะเป็นเหมือนเอาภาพวัดอะมาเรียงกันอยู่แล้ว
อ๋อนี่คือ
แค่ครูเลือกมาอย่างละภาพ
pattern เขาคิดถึง pattern นี้ และครูแก้ pattern นี้ด้วยกัน เอามาเรียงกันเสร็จแล้วครูก็สลับ pattern กั้งก็ยังรู้อีกเฉยครูแก้ trick นี้มาเรียบร้อยนะเพราะว่าครูคิดว่าเฮ้ยน่าจะมีคนจับได้ว่าครูเอาภาพมาเรียงกันแล้วครูต้องเรียงตามวัดนี้แน่นอนเสร็จแล้วครูก็ต้องสลับเอามาเอาไฟล์มาสลับกันสลับกันสลับกันอะไรเงี้ย เฮ้ยได้นี่คือฉลาดจริงนะอันนี้ต้องยอมนะครับ อ่ะที่นี่คือวัด
น้องโคครับ
หนองค้อครับผมถ้าเป็นหนองค้อนี่กั้งจะได้บวกอีก10บาทเป็น70นะครับ ก็เอาไปแค่นั้นพอ และวัดหนองค้อยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันค่ะ
วัดหนองค้อเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วน้องๆน้องๆเขายังสงสัยเลยว่าเนี่ยมันภาพมันแค่นี้เรารู้ได้ไง มันไม่เข้าใจ
ส่วนมากหนูจะดูภาพที่เป็นแบบรายละเอียดเยอะๆมากกว่าจะไม่ค่อยดูเป็นคน
ครูว่าจริงๆแล้วเราติดตามรูปที่ครูลงอยู่แล้วไงเราเลยคุ้นตามากกว่าคนอื่นใช่ไหม
แฟนตัวยงค่ะ
พอมาตั้งคำถามแบบนี้แล้วเรารู้ชื่อวัดล่วงหน้าแล้วด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยสบายไปเลย เนาะ อ่ะโอเคที่นี่คือวัดหนองค้อนะครับในขณะที่แอมกำลังปรับโกโปรอยู่นะครับตอนนี้พี่กั้งทำไปแล้ว9ข้อ900บาทบวกโบนัสอีก70บาทเป็น970บาท โอ้โหข้อต่อไปแกล้งตอบผิดหน่อยไหม
หนูยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยค่ะ
เอาละ <laughs> เดี๋ยวให้ใช้ตัวช่วยข้อสุดท้ายให้มันคุ้มเลยนะ เอาครับข้อที่10ของพี่กั้งครับพี่กั้งยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยสักตัวเลยนะครับตอนนี้และพี่กั้งไม่มีทางเสีย10บาทอีกแน่นอนนะครับยังไงพี่กั้งถ้าตอบถูกได้เต็มพันแน่นอนนะครับเอาละครับที่นี่วัดอะไร
เอา32ค่ะ
32ครับผม
เอาเอา เอา ได้
เอาแล้ววะ ฮะ ได้เหรอ
ได้ค่ะ
เขียนบวกไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันเฮ้ยหรือเขียนลบร้อยดีวะ อ่ะวิเคราะห์
เพราะว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ pattern การเรียงวัดก็คืออันนี้ก็จะ ภาพมันจะเบลอๆเหมือนไม่ใช่กล้องถ่ายรูปมันจะเป็นกล้อง GoPro เพราะว่าภาพมันดูหม่นๆมันจะไม่ค่อยมีแสงสว่าง
เฮ้ยคนปกติคิดไม่ถึงเลยนะในกั้งข้อเนี้ยคนปกติคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะว่าช่วงนี้มันประมาณตี 5เกือบ6 โมงอะค่ะที่เราไปออก
อ๋อไปออกงานเช้ามืดนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นวัดที่หนูชอบเพราะว่าวิวสวยมาก
วิวสวยมากครับผม แต่ที่ไม่ชอบก็คือ ไม่มี
ไป
อ๋อแต่ตะวันก็ชอบนะเพราะว่าตะวันเห็นตะวันไปทิ้งระเบิดใส่ห้องน้ำเขาอยู่
เรานะ
โอเคตอบเลยแล้วกันครับที่นี่คือวัด
ลูกบอลค่ะ
หุบบอนนะครับผมถ้าพี่กั้งตอบถูกพี่กั้งจะได้โบนัสเพิ่มอีก10บาทและก็พี่กั้งจะทำแจ็คพอตแตก 1,000 บาททันทีนะครับ 1,000 บาทไม่ว่าได้แจ็คพอตเพิ่มอีกได้โบนัสเพิ่มอีก80บาทเป็น 1,080 บาทพี่กั้งจะได้เยอะที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้นะครับและต่อไปเหลือแค่คนเดียว ที่จะทำลายสถิติพี่กั้งได้นะครับ เรามาลุ้นกัน พี่กั้งตอบว่าที่นี่วัดหุบบอนนะครับและวัดหุบบอนเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกโอ้ยสาวต้องมาแล้วสาวยิ่งใหญ่ดุดดอนดุดดอน โอเคนะครับพี่กั้งทำไปได้10ข้อ10คะแนน 1,000 บาทและโบนัสของพี่กั้งมีอยู่80บาทก็เป็น 1,080 บาทโอ้ย
ไม่ได้ใช้ตัวช่วยด้วยครับ
ไม่ได้ใช้ตัวช่วยเอาลืม <laughs> ลืมใช้ตัวช่วย <laughs> โอเคนะครับมาดูกันที่นี่ใช้วัตถุบอลจริงหรือเปล่านะครับ ที่นี่วัตถุบอลนะครับเป็นงานที่ออกเช้าถึงพี่กั้งไม่เห็นรายละเอียดอื่นแต่ว่าดูภาพแล้วมันน่าจะเป็นภาพจาก GoPro นะครับ นะเพราะว่าเป็นงานเดียวที่ครูไม่มีตากล้องไปแล้วครูไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับเพราะว่างานนั้นก็ยังนึกไม่ออกว่าคนที่จะให้แก้มบุ๋มถ่ายนะ แต่งานต่อไปเราก็ให้แก้มบุ๋มถ่ายแล้วนะครับเป็นงานนี้เป็นงานเดียวที่ไม่มีรูปถ่ายเลยนะครับครูก็เลยไปแคปภาพจาก GoPro มานะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่กั้งรับรางวัลไป 1,080 บาท
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่กั้งครับผม